เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้รับรางวัลคู่แม่ลูกเลย
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ทั้งคู่
ก็
<chuckles> ค่ะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าจริงๆ เหมือนภาพยนตร์วิมานหนามเราก็วันนี้ก็เรียกได้ว่าใช้คำว่ากวาดรางวัลกันไปแบบครบทุกด้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยาก แสดงความยินดีไปถึง พี่บอสเอง แล้วก็ทางเจฟน้องเก่งที่อาจจะติดภารกิจแล้วมาไม่ได้รวมถึงพี่เต้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนมารับกัน เป็นครอบครัววิมานหนาม
ค่ะ <chuckles>
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จกวาดรางวัลแบบว่า นำโด่งลิ่วไปเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จริง ๆ แล้วเราก็ควรจะยกผลประโยชน์ให้น้องบอสเนาะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ย ได้มีชื่อเสียงกัน อือฮึ
ก็แม่เหมือนจะเป็นรางวัลแรกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ตื่นเต้นมาก วันนี้แม่ตื่นเต้น พูดอะไรผิดถูกหมดเลยอะ เพราะมันไม่เคยรับไงคะ มันก็เลยทำตัวไม่ ถูก
วันนี้คุณแม่แต่งตัวมาสวยเลยนะคะสีเหลืองสดใสเลยนะคะ
จริงเหรอคะ สวยปกติ
กำลังแซวอยู่ว่าแม่แต่งตัวเหมือน The Mask
ฮะ
หน้ากากเทวดา
เหรอ จริงเหรอ เออ ไม่รู้หรอกเมื่อกี้ลูกเขาให้ดู
สวยค่ะสวย
ก็มาเป็นธีมทุเรียนทุเรียน
ก็ยังขำ
เรียนทุเรียน
ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน
สมกับเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ สีเหลือง เนื้อทุเรียนอร่อยนะ
และสีนำโชคด้วยป่ะคะวันนี้
ใช่ค่ะ
นำโชคแบบแห่งรางวัล
มาถึงเห็นไหมอะ แม่ลูก
เรียกได้ว่าวิมานหนามนี่ก็คือกวาดรางวัลไปเยอะแถมเป็นประโยคสุดฮิตด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าแฟนคลับแบบเล่นคอนเทนต์ TikTok เต็มไปเลยประโยคของคุณแม่
เต็มเลยดีใจนะ มีแต่คนเรียกแม่แสง แม่แสง ไม่มีใครเรียกสีดาเลย
ก็เมื่อกี้คือตอนที่เราเดินพรมกันนะคะ เราก็จะเห็นแบบ เขาเรียกว่าส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่แฟนคลับเราเราจำได้อะไรเงี้ย แต่เขาก็แบบเรียก โมยอมแล้วโมอะไรก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆไม่ใช่แค่ผลตอบรับในฐานของแฟนคลับเราอย่างเดียว
<chuckles> ใช่เขาดูอืม
แบบว่าบุคคลภายนอกหรือว่าแฟนคลับกลุ่มอื่นๆ
ใช่
เขาก็
ค่ะ
เล่นแบบเขาเรียกว่า challenge ใน TikTok
เป็นประโยค
อืม
กันเยอะเหมือนกัน
สุดฮิตเลย
ใช่ๆ
ค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ประโยคนี้อย่างเดียวแม้กระทั่งแบบประโยคของพี่ฟ้าเองก็แบบเป็นไวรัลอยู่
เยอะมาก ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ขยันเราเป็นทีมที่ขยันทำคอนเทนต์กันด้วยใช่
อืม <chuckles>
แล้วก็ดีใจที่แบบรวมถึงเพลงประกอบภาพยนตร์วิมานหนามของทางเจฟที่เล่นเองแต่งเองทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ได้รางวัลด้วยก็ดีใจค่ะที่วันนี้เราได้กันพร้อมทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ อือฮึ ใช่เนาะดีใจเนาะอือฮึ
เมื่อกี้เห็นจะโชว์เสียงร้องแทนพี่เจฟไปด้วย
ใช่ ก็ถือเป็นการฝากผลงานไปเลย
ไพเราะมาก
เพราะไม่รู้จะพูดอะไรแทนเขาดีอะเนาะ เขาก็ติดภารกิจก็เลยแบบร้องฝากเพลงไปเลยละกัน
น้องอิงฟ้าเก่ง อือฮึ
ได้ร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่น้องอิงฟ้า
น่ารัก โอ๊ย น่ารักค่ะ มีความสุขมากเลย คือเหมือนกับเราแบบว่า ยังไงอะคะ คือน้องเขาช่วยเสริมเราด้วยไง
ค่ะ
ใช่ไหม แม่ก็ เพิ่งกลับมาหลังจาก 20 กว่าปีได้มั้ง เพิ่งกลับมาแล้วก็ได้มาร่วมงานแสดงกับน้องเขา ก็ รู้สึกมีความสุขค่ะ คือน้องก็ทำการบ้านมาอย่างดีอะ คือเราไม่เหนื่อย เนาะ
ค่ะ
<chuckles>
อ่าแล้วตัวพี่ฟ้าล่ะคะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับแม่
จริงๆกองเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นวิมานหนามเป็นเรื่องที่เราใช้นักแสดงไม่ได้เยอะค่ะแต่ว่าทุกคนจะต้องรู้เขาเรียก รู้ภูมิฐานของตัวละครแต่ละตัวเหมือนประมาณแบบเลย10 ปีอัพขึ้นไปอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เราเล่นด้วยกันก็คือรับส่งด้วยกันดีมาก
ใช่
หลังเลิกกองก็คือในเรื่องแม้เราจะ ทะเลาะกัน
เออในเรื่อง
ไม่ชอบกันแต่ว่าพอหลัง
พอเลิกเสร็จแล้วก็
กินข้าวกันจอย
แม่ กินข้าว <chuckles> พาไปกินข้าวตลอดทุกวัน
1-2 เดือนที่อยู่ด้วยกันก็รู้สึกแบบอบอุ่นค่ะก็จริงๆเป็นผูกพัน
ใช่ อบอุ่นค่ะ แล้วน้องอิงฟ้าเป็นลูกที่น่ารักอ่ะ เสร็จแล้วแม่ไปกินข้าวกันแม่ไปกินข้าวกัน
มีดื้อมีซนกับคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่มีน่ารักแบบเห็นภาพอิงฟ้าจริงๆแล้วเป็นเด็กที่น่ารักมากตลก
ค่ะ เรียกได้ว่าหายเหนื่อยเลยจากรางวัลที่ได้รับ มากมายวันนี้
ค่ะก็หายเหนื่อยเนาะหายเหนื่อยหายเหนื่อย
เหนื่อย เหนื่อย
ดีใจดีใจมากค่ะ
เพราะว่ายังไงว่าหมูนี่ก็ยังแบบว่าอยู่ในแบบ social ตลอดกาลเหมือนกันนะคะตอนนี้
ค่ะ
ยังอยู่ ยังอยู่หมูยอมแล้วนี่คือ
ก็ยังเป็นหมูอยู่ทุกวันนี้
ก็ยังเป็นหมูอยู่คนเจอหน้าเราอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ยังแบบหมู่หมูอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดี่ค่ะถือว่าดีสำหรับนักแสดงมือใหม่คนหนึ่งค่ะ
ใช ใช ไม่แล้วทำให้เราดีใจเนาะทำให้เรารู้สึกมีความรู้สึกโอ้โหเขาดูเราจริงๆนะ แบบชื่นใจอะค่ะเราสองคนชื่นใจมาก
คนดูก็คือเก็บทุกช็อตเหมือนกัน
เก็บทุกช็อต หมูพูดยังไงยายแสงพูดยังไงแบบ
แล้วมีคน cover เป็นแม่เยอะอยู่ในเข่งค่อนข้างเยอะ
ใช่อยู่ในเข่งก็มี
เรียกได้ว่าคือกวาดรายได้ไม่พอกวาดรางวัลด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเหมือนวิมานหนามก็เริ่มจะเดินทางออกไปให้แฟนๆต่างประเทศได้ชมเพิ่มขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะใช่ใช่
จริงก็แอบเสียดายเพราะว่าก็มีบางประเทศที่เราไม่สามารถเข้าไปฉายได้อะไรเงี้ยแต่ก็มีแบบแฟนคลับหรือว่าฐานแฟนๆที่อยากดูมากๆเราก็ ยังภาวนาให้การเดินทางของวิมานหนามยังสามารถที่จะไปต่อได้อีก
ไปได้ไกลกว่านี้อือฮึค่ะ
ไปได้ไกลเท่าที่จะทำได้เพราะว่าจริงๆเป็นเนื้อเรื่องที่เรารู้สึกเราภูมิใจแทนคนไทยที่มีหนังแนวนี้ออกมา
อือฮึ
โดยเฉพาะหนังของตัวแทนของ LGBTQ ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าดีสำหรับรายได้ในตอนนี้ก็โอเคมากๆแล้วค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ เรียกว่ากระแสตอบรับดีขนาดนี้แบบว่าอยากให้มีแบบวิมานหนามภาค2 3 4 5อะไรอย่างงี้ไหมคะ
<coughs> ถ้ามีก็ดี
ก็ไม่แน่นะ
คุณแม่ยังไหวอยู่ไหมคะ
นะ ให้ปลุกให้แม่ให้ฟื้นขึ้นมานะเออ
แล้วแม่ฟื้นกลับมา
หมูจะต้องบอกแม่ตายไม่ได้อย่างเงี้ยเออ
เดินภาพแบบย้อนไปอะไรอย่างงี้ไหมคะย้อนคิดถึงคุณแม่อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ใช่
ถ้าไงงั้นฝากแฟนๆฝากขอบคุณรางวัลที่ได้นิดนึงค่ะ
อืม เชิญก่อนเลยลูก
ก็ อันดับแรกเลยต้องขอบคุณนะคะทางค่าย GDS ก่อนที่ให้โอกาสฟ้าแล้วก็นักแสดงทุกๆคนนะคะได้มาร่วมแสดงศักยภาพในเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณทางองค์กรขอบคุณตัวเองด้วยขอบคุณนักแสดงทุกๆคนเพื่อนร่วมงานทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนสำหรับเรื่องวิมานหนามรวมถึงขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ช่วยกันโหวตนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอบคุณนะคะทาง
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
Thailand Box Office ด้วยนะคะที่ มีรางวัลดีๆแบบนี้ขึ้นมาทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อยแล้วก็ภูมิใจในตัวเองภูมิใจในผลงานด้วยที่
ค่ะ
เดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเองในวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มีอะไรจะฝากนิดนึงไหมคะสำหรับแฟนๆคุณกระแต
ก็ อันนี้เดี๋ยวขอแก้ตัวนิดนะคะเมื่อกี้รู้สึกจะพูดผิด
แม่บอก Thailand Boxing
เพ ราะมันตื่นเต้นมากลูกบอก Thailand Boxing ก็ขอขอบคุณThailand Box Award 2000
Box Office
Box Office ค่ะ
Box Office เอาใหม่
เอาใหม่
เอาใหม่ Thailand Box Office
Office Award
Award ค่ะนะคะกับเสียงโหวตที่ให้สีดามาในวันนี้นะคะเป็นรางวัลที่ตื้นตันใจมากแล้วสิ่งที่จะลืมไม่ได้ขาดไม่ได้ก็คือขอขอบคุณบริษัท GDH นะคะร่วมกับ ใจสตูดิโอ แก่แล้วค่ะความจริงแล้วมันเกร็งนะมันได้รับแล้วมันตื่นเต้นมันเกร็ง
ใช่ค่ะไม่ซีเรียสเลยค่ะคุณแม่
ขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
เป็นมีมเป็นมีมค่ะ
มันแก่แล้ว นะคะแล้วก็ พร้อมทั้งน้องบอสผู้กำกับแล้วก็ดารานักแสดงทุกท่านที่ร่วมแสดงกันมานะคะแล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยนะคะในวิมานหนามต้องขอขอบคุณมากค่ะที่ทำให้แม่มีในวันนี้ ได้มาร่วมแสดงในวิมานหนามแล้วทำให้แม่กลับมีชื่อเสียงโด่งดังมากขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะ